เฮ้ยเพื่อน วันนี้ฉันเตรียมยาตัวใหม่มาให้นายด้วยแล้วนะเพื่อน
ยาอะไรวะเพื่อน
ยานี่ไงจะทำให้นาย นายมีพลังกำลังมากตื่นตื่นตื่น
อายานี่เหรอโอเค ไหนฉันลองฉีดมาดูสิ อึ๊บ <coughs> อ่า
เออ อุ้ยเพื่อนทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะเพื่อน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันละ แต่ว่าพลังนายจะแรงขึ้น อ่ะนายลองต่อยอีกดูสิเอ้ยต่อยแตงโมก็ได้โอเคได้นี่ไงล่ะ ไอ้ นี่มันเจ็บนะไฟ เอาจะขอโทษเพื่อน อ่ะ นั่นแหละเพื่อนฉันแค่อาชีพนิดหน่อย โอเคดูขาฉันด้วยอะไรฉันจะลองแต่คนแก้ดูโอ้โหพลังนายได้ผลจริงนะเพื่อนแกช่วยฉันก่อนไหนลองต่อยไม้ โอ้โหทำไมไม้ไม่แตกเพื่อนฉันก็ไม่รู้เหมือนกันละตัวเองนะช่วยฉันก่อนฉันลองทดสอบกับนายดูว้า ฮ่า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 นี่นี่มันกระจอกนะฉันลองมา หัวโคงว้าฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยทำไมฉันคนแข็งแกร่งวะนี่อุ้ยอันนี้ด้วยดีกว่า นี่ล่ะ อืมแตกไหม จะแตกไหมนี่ล่ะโอ้โหแตกด้วยต่อไปอันนี้ หัวโขงทำไมอันนี้แข็งจังนี่ นี่เวลา ก็อ่ะอ่ะอ่ะฉันชอบอาละวาด อ่ะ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 สบายใจจริงนี่นี่มันปีศาจนี่ฉันช่วยโลกมั่งดีกว่าอย่าตุ้ม ฮ่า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 เตะหัวมันด้วยดีกว่าสะใจจริง